ผมมีพื้นฐานจากการวาดการ์ตูนสมัยตอนเด็กครับ ผมวาดการ์ตูนญี่ปุ่นมาที่ผมฝึกก็จะเป็นสึบาสะดราก้อนบอล
อ๋อ
นี่ดราก้อนบอลนี่คือแบบข้างสุดแล้ว <laughs> จุดเริ่มต้นมาจากชิ้นนี้ครับผม
อ่าโอเค
เป็นปลาคาร์ฟลายมังกร อารมณ์ของงานชิ้นนี้ผมอยากให้มีความเป็น feel ธรรมชาติครับ
ครับ
เพราะ background ของงาน Japanese มันจะเล่าเรื่องของธรรมชาติ
อืมอืมอืม
ผมก็จะมีหินมีน้ำมีเหมือนคลื่นน้ำตก
กว่าจะเริ่มมาสักเนี่ยตอนนั้นน่ะอายุเท่าไหร่
สามสิบแล้วครับ ผมก็ทำมาหลายอย่างนะพี่มันก็ไม่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ผม paint เล็บกับ paint ตัวมา ผมทำอยู่สองอย่างเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมหมดไฟแล้วอะผมทำมาห้าหกปีแล้วพี่ ผมชีวิตผมยังไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยสักเนี่ยมันเป็นความหวังของผมแล้ว
เออ
<laughs> เพราะว่าผมสามสิบแล้วนะ ผมอยากสร้างตัวแล้วอะ
สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดคลิปนี้สักไหนดีผมมากันที่ aodnttattoo นะใครที่ติดตามสไตล์ Japanese เนี่ยจะรู้เลยว่าออสเป็นช่างระดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะแต่ตอนนี้ออสสไตล์เขาเปลี่ยนไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอินกับ Neo Japanese เป็นอย่างมากแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Traditional แล้วเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกับออสนะรวมถึงใครที่สนใจจะสักสไตล์นี้เนี่ยเพราะว่าออสเน้นลูกค้าที่สักเป็น bodysuit เต็มตัวนะฮะและการดีไซน์ของเขารวมถึงความคิดของเขาอะในการทำงาน Japanese ณวันนี้เป็นยังไงบอกกันเลยห้ามพลาดมาเน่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 ได้ feel ไหมล่ะเน่มีปลาโค้งปลาคาร์ฟมีสวนหย่อมอันนี้ออสหรืออะไรไออีหรือออสมึงอะเลกเห็นไหม
ครับพี่อ่าเชิญครับเชิญครับ
เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับออสสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีครับออสสวัสดีครับเอ้ยแต่หรือว่าตาเฟเฟ่วะไหนไหนไหนถอดแมสไหนฮะเฮ้ยเหมือนจัดอะเคยมีคุณบอกบอกคุณว่าคุณหน้าเหมือนตาเฟเฟ่ป่ะ
มีครับ <laughs> มี
อ้าวอ้าวเดี๋ยววันนี้เราคุยกันนะออนนะเอามาพูดคุยกับ aodnttattoo สวัสดีครับออสครับ
สวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีครับผมว่าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าติด top top งาน Japanese ในประเทศไทยคนที่มาสักกับคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้เลยถ้า aodnttattoo เนี่ยแม่งคือ Japanese ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
สัก Japanese มานานยังครับ
สิบห้าปีแล้วครับตอนนี้
สิบห้าปี
ใช่ครับ เวลามันเร็วมากเลย
เออนามสกุล เอ็น ที ไม่ได้สัก Black Work เหรอแล้วคุณไป เอ็น ที กับเหมือน New Tattoo ได้ไงเหมือนเหมือน New เอ็น ที ได้ไงอะครับ
ก็คือก่อนหน้าที่นิวจะมาทำร้าน เอ็น ที ครับ ก็จะมีมีผมแล้วก็มีออฟด้วย
อ่า
ก็จะมีกันสามคน แต่ว่าเราทำงานกันคนละที่ครับเริ่มแรกผมเริ่มต้นจาก
ครับ
Japanese ต่อมาผมพอจะเข้าใจ Japanese บ้างแล้ว ผมก็รู้สึกว่าอยากสนุก
อ่า
เหมือนเป็นด่านที่ผมอยากพิชิตอะพี่
ครับครับ
ก็อยากลองก็ลอง portrait ลอง Neo Trad
อืม
มาอยู่พักหนึ่งครับ
ครับ
แล้วต่อมามันก็กลับมาที่ Japanese อีก
อืมอืม
ก็พยายามค้นหาตัวเองก็ใช้เวลานานอยู่ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ
อ่า
สิบ ปีได้นะกว่าผมจะมาตัดสินใจเลือก Japanese อย่างเดียวครับ
เมื่อก่อนเนี้ยคุณมาสายแบบ Neo Japanese จ๋าเลยเสน่ห์ของ
ใช่ครับ
Neo Japanese คืออะไรฮะ
ความไม่มีกรอบอะครับ
อืม
คือทำทำแล้วมันสนุกในการใช้สีเล่นสี แล้วก็เรื่องเส้นเรื่องอะไรมันมันดีไอเดียก็เราก็เล่นได้ไม่จำกัด
ครับ อ่าอ่า
มันไม่มีกรอบครับ ต่างกับ traditional ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะมีรูปแบบเฉพาะที่เราต้องทำให้เหมือน ถ้าไม่เหมือนก็คือมันอาจจะกลิ่นอาจจะไม่ใช่เลยอะไรเงี้ย
คือตัวของ traditional เองอ่ะ
ใช่
มันมีเรื่องของการคลุมโทนไว้ไม่ว่าจะเป็นโทนสีการออกแบบแต่ว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่
Neo Japan เนี่ยมันเหมือนกับแบบ outline คุณเนี่ยอาจจะเป็น Japanese นะแต่ detail ข้างในที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยคือแม่งอิสระเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันมันจะอยู่ภายใต้ pattern ของความเป็น Japanese แต่ว่าเราเล่นสีเล่นอะไรได้ได้ไม่จำกัดเลยครับ
แล้ว
ตามไอเดียของเราฟรีสไตล์เลยครับ
แล้วทำไมอยู่ดีวันหนึ่งคุณแม่งมาเปลี่ยนใจเอ้ย
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมว่าได้ได้มาลองทำ traditional เนี่ยครับผมใช้นิยามคำว่ายุคเก่ากลิ่นกลิ่นงานยุคเก่า
traditional เนี่ยมันก็มีกลิ่นอายของงานยุคเก่าอยู่
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเอเรซูมิเนี่ย
ครับ
เอเรซูมิผมว่ามันยิ่งโดนกรอบจำกัดไว้แบบ
ครับ
ยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกนะ
ใช่ใช่ทำทำแล้วกลิ่นมันต้องต้องชัดอะไรเงี้ยครับ
ใช่แต่ว่าตัวตัวของ traditional เองเนี่ยผมว่าด้วยมิติอะไรเองก็ยังมีมากกว่าเอเรซูมิถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องของสีเองแม่งก็ไม่สามารถที่จะทำแบบแฟนตาซี
ครับ ครับ
เป็นสไตล์ Neo Japan ได้ฉะนั้นมันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างอิเรซูมิกับ
ใช่ใช่
Neo Japan คุณก็เลยมาอินในเรื่องของ traditional ละ
ใช่ครับ
มามาอินนานยังครับ
ผมเริ่มมาเขียนรูปในกระดาษเนี่ยก็ประมาณหนึ่งปีครับ
โอเคทุกวันนี้คุณเขียนรูปจาก iPad หรือคุณเขียนรูปในในกระดาษเลย
เริ่มแรกผมเขียนจากจากกระดาษจากเป็นแค่เส้นธรรมดาก่อน
อ่า
คือมันมีภาพในหัวอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรต่อ
ครับ
แล้วเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต
อืม
ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ระบายสีเสร็จในกระดาษ
อ่า
แล้วต่อมาก็มี iPad เข้ามา ผมก็วาดใน iPad
อ่า ครับ
ก็มันก็เหมือนกับสร้างมาเพื่อช่างสักเลยนะครับ
อ่าอ่า
iPad มันสะดวกสบายมากเลย
อ่า
ผมรู้สึกว่าผมทำมา สิบห้า ปีแล้วผมยังไม่ค่อยมีรูปงานที่เป็นเป็น artwork เลย ถ้าเทียบกับงานช่างที่แบบว่าผมศึกษาใน ไอ จี นะครับผมดูไอ
ครับ
จี เป็นหลักศึกษาวิธีคิดของเขาด้วย
อืมอืม
ผมรู้สึกเขาจะเขียนงานในกระดาษกันเยอะมากเลยคนเก่งๆ มันเป็นการย้ำด้วยครับ ย้ำสไตล์ของเราให้มันชัดนะครับ ส่วนประกอบแต่ละอย่างเรามีหน้าตายังไง
อืมอืม
น้ำเราจะต้องใช้แบบไหนชัดเจนไปเลย แล้วก็เงาแล้วก็สีที่เราใช้จะเราจะใช้กลุ่มไหน
อืม
เล่นโทนร้อนหรือโทนเย็นเป็นหลัก แต่งาน traditional มันก็มีมีกลุ่มสีของมันเฉพาะอยู่แล้ว
ครับการที่วาดในกระดาษแม่งยากกว่าเสียเวลาเยอะกว่าแต่ในเวลาเดียวกันในเรื่องของการทำงานให้รูปออกมาหรือว่ารอยสักออกมา
ใช่
perfect ในสิ่งที่ควรที่จะเป็นสำหรับตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกว่าวาดลงกระดาษแม่ง work กว่าถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ แต่ข้อเสียคือลูกค้าจะรอกันนานกว่าปกติครับ
พูดถึงเรื่องการรอนานเนี่ยเมื่อกี้ผมถามเขาบอกว่าเออตอนนี้รอคิวสักออสนานไหมต้องรอนานไหมออสบอกว่าไม่นานครับพี่ประมาณเดือนถึงสองเดือนคิวสักผมไม่เยอะมาก
ครับ
แต่คิวออกแบบผมหนึ่งปี
เดือนนึงผมวาดเต็มที่ได้สองชิ้นครับ แต่บางเดือนผมก็ได้ชิ้นเดียวก็มีครับ
ก็คือคุณออกแบบเนี่ยเดือนหนึ่งสมมติว่าตีไปนะเดือนละสองชิ้นแล้วเวลาในเดือนนั้นนะคุณก็จะสักกับคนที่คุณออกแบบไปแล้วถูกต้องป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุณคุณสักประมาณลูกค้าประมาณสักกี่คน
ขึ้นอยู่กับจังหวะลูกค้าจองคิวด้วยครับ บางเดือนถ้าเกิดว่ามีลูกค้าจองเยอะ ผมก็จะมีเวลาวาดน้อย
อ่า
เดือนนึงผมอาจจะได้แค่แค่ชิ้นเดียว
อันนั้นคืองานวาดนะงานออกแบบนะแต่ว่างานที่สักอ่ะสักให้กับลูกค้าเก่าที่คุณออกแบบมาแล้วอ่ะเดือนหนึ่งคุณคุณสักประมาณสักกี่วัน
งานวาดใช่ ก็เดือนหนึ่งก็จะได้หยุดสักอาทิตย์หนึ่งครับนอกนั้นก็จะสัก
อ๋อโอเค
แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วครับมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่ะโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมแหละ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยอ่ะลูกค้าคุณรับแค่วันละคนถูกต้องไหม
ใช่ใช่
วันหนึ่งคุณสักกี่ชั่วโมง
มาตรฐานก็อยู่ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงครับ
สามถึงสี่ชั่วโมงต่อคน
ครับ
เวลาคุณออกแบบมาปุ๊บแบบคุณบอกลูกค้าเลยไหมว่างานชิ้นเนี้ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่วิธีการคิดเงินในการสักคุณคิดยังไง
ผมคิดเป็นชั่วโมงครับ
ออกแบบไม่คิด
ออกแบบไม่คิดครับ
แล้วคุณสามารถที่จะออกแบบคร่าวๆแล้วบอกลูกค้าได้ไหมว่าอันนี้งานนี้ประมาณสักกี่ชั่วโมง
ผม ผม ผมถือว่าผมได้สร้างงานผมด้วยครับ ที่ผมไม่ได้คิดค่าออกแบบ
อ๋อคือไม่คิดค่าออกแบบเพราะว่าคุณได้งานสร้างงานตัวเอง
ใช่ ผมผมอยากสร้างงานนะ ผมก็จะออกแบบให้ฟรี แต่ลูกค้าจ่ายแค่รายชั่วโมงที่มาทำ
ต้องวาง deposit ก่อนนะ
นี่ครับ
ต้องมีการวางมัดจำก่อนนะ
ครับครับวางค่ามัดจำสองพัน
วางแค่สองสองพันนะโอเคแล้วก็
ใช่ แล้วก็รันไปตามคิวที่จดไว้
ชั่วโมงละเท่าไหร่ผมรู้แล้วล่ะอันเนี้ยอยากให้คุณนะ inbox มาถามเขาเองอยากให้คุณสนใจจริงๆแล้ว inbox มาถามเขาเองแล้วกันว่าต่อชั่วโมงเนี่ยออสคิดยังไงเราจะมาพูดถึงยุคนี้งาน traditional ของ ออส เอ็น ที ที่เป็น body suit นะ
จุดเริ่มต้นมาจากชิ้นนี้ครับผม
อ่าโอเค
เป็นปลาคาร์ฟลายมังกรครับ ผมออกแบบมาแต่ยังไม่เริ่มแรกผมยังไม่ได้ใส่มังกรเข้าไป
อืม
ผมออกแบบมาแล้วพอผมสักเนี่ย อารมณ์ของงานชิ้นนี้ผมอยากให้มีความเป็น feel ธรรมชาติครับ
ครับ
เพราะ background ของงาน Japanese มันจะเล่าเรื่องของธรรมชาติ
อืมอืมอืม
ผมก็จะมีหินมีน้ำมีเหมือนคลื่นน้ำตกแล้วลูกค้านี่เข้ามาจากจันทบุรี
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออผมเล่นปลาคาร์ฟน้ำตกดีกว่า
ชิ้นเนี้ยกี่ชั่วโมง
น่าจะประมาณสี่สิบน่าจะได้
สี่สิบชั่วโมง
ใช่
คุณก็ยังติดการดีไซน์แบบ neo อยู่นะ
ใช่ใช่ตอนนี้ยังนีโออยู่ครับ
แต่พี่แต่คุณนะมาคลุมโทนด้วยด้วยความเป็น traditional มากขึ้นถูกต้องไหม
ใช่ครับมันเหมือนมันก็เป็นไปตามธรรมชาติที่ผมศึกษามาครับ
เออเออใช่ใช่อ่ะโอเคโอ้โหดูรูปนี้ดิโคตรเนียนอะ
อันนี้น่าจะเป็นนีโอครับ เพราะว่าด้วยมิติที่ลงมันบังคับบังคับให้ต้องเนียนด้วยครับ
ใช่โอ้โห โคตรเนียนเลย
ถ้าถ้าทำไม่เนียนนี่จะมองเห็นชัดมากเลยว่าว่ามันไม่เนียนก็ต้องใจเย็นมากเลยนะชิ้นนี้
ถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะว่า Neo Traditional กับ Irezumi เนี่ยมันต่างกันยังไงความรู้สึกส่วนตัวนะของคนเสพงานเนี่ยถ้าเกิดเป็น
ครับ
Irezumi กับ Traditional เนี่ยหน้ามันไม่ควรที่จะดู realistic ขนาดนี้
ใช่ครับ
มิติมันไม่ควรเป็นอย่างนี้แต่นี่แม่งสวยเลยนะเว้ยโหว่าแม่งสวยเลยนี่คือแบบมันเหมือนแบบเป็นเป็นภาพเป็นรอยรอยสักที่แม่งมีชีวิตแล้วก็สีอะน้ำเงิน
ใช่ใช่
นี่ก็แดงแบบแดง realistic เลย แล้วส้มเขียว ซึ่งส้มเขียวพวกนี้คุณไม่ได้เจอในงาน traditional กับ Irezumi แน่ๆ อ่ะ มากันที่รูปนี้
อันนี้ก็เป็นชิ้นต่อมาจากปลาคาร์ฟลายมังกร ตอนแรกลูกค้าต้องการแค่ก้นนะครับ
อืม อืม
แต่ผม feel ผมผมอยากทำให้มันเป็น bodysuit ลงมาถึงนี่ก็เลยต่อรองกันผมได้มาแค่นี้
อืม
<laughs> ขอคนละครึ่งทาง
โอเค อ่ะ โอ้
ก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นต่อมาครับ
นี่ก็ยังมีความเป็น ยังมีนีโออยู่ แต่คุณก็ใส่ความเป็น traditional เข้าไปเยอะมาก
ด้วยน้ำด้วยมั้งพี่ พวกชั้นเชิงในการวาดน้ำว่าอะไรมันมันอาจจะไม่ใช่เป็น
เออ
traditional ครับ
อืมอืม
แต่เรื่องสีเรื่องเมฆอะไรพวกนี้มันเป็น traditional มันมันผสมกันอยู่ครับ
เออ ใช่ แต่คุณก็ใส่โทนสีที่เป็นนีโอ แล้วทำให้มันดูมีมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นน่ะ
ใช่
ผมว่านะ
ผมผมรู้สึกว่าผมอยากถ่ายทอดอารมณ์แบบนี้ออกมา
โอ้โห
งานนี้เสือลูกค้าตัวใหญ่ค่อนข้างตัวใหญ่
อันเนี้ยผมว่าเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างมาโซน traditional แบบว่าเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะ
เริ่มเริ่มมาแล้วครับเริ่ม
ใช่เพราะด้วยสีสีที่คุณคุมโทนไว้อยู่อ่ะอืม
ครับ ใช่ครับ
สวยมาก ลายนี้ตอนนั้นกี่ชั่วโมงฮะ คุณพอจำได้ไหม เอาคร่าวๆเนาะ
เกือบสี่สิบชั่วโมง
สรุปอะผมว่าถ้าเกิดอยากได้งาน traditional เนี้ยบๆแบบว่างานหลังนะ ผมว่าตีไปเลยประมาณสี่สิบเพราะดูแล้วดูจากรายละเอียดแล้วคุณก็มามาโทนโทนเนี่ยเนาะ
ใช่ ประมาณนี้ครับ บวกลบ
บวกลบ เออ
ครับ บวกลบ
โหเชี่ยสวยมากว่ะ นี่ก็จะมีความเป็นนีโอเยอะอยู่เหมือนกันนะ ด้วยสีสันนั่นนะ
อ่าผมคิดว่างานนี้ผมตั้งใจให้เป็น traditional เลยนะ <laughs> แต่กลิ่นนีโอมันก็ยังมา
กลิ่นมามาที่สีอะแต่ว่าการออกแบบคุณอะมันโอเคชัดเจนมาก
สี ใช่ใช่ ใช่ด้วยด้วยสีที่มันมันเยอะด้วยครับ มันก็เลยดูเหมือนเหมือนมีความเป็นนีโอเข้ามา
เออเออ
ผมก็ยังสลัดมันไม่หลุดนะ
อืม อืม สวยมากว่ะ นี่โอ้โห ดูงานมังกรนี่
งานนี้เป็นงานพับครับ เป็นงานแก้แล้วก็ลูกใช่ลูก
เอาเป็นงานแก้เหรอ ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโครงกระดูก เป็นแท่งยาวอย่างนี้นะครับ ลูกค้าคนนี้อึดมากเลยนะ
อ๋อ เออ พอ พอเห็นมั่งอืม
สักสักทีแบบโอ้โหสามวันติด
งานอย่างเงี้ยรายละเอียดเยอะขนาดเนี้ย อันนี้กี่ชั่วโมง
พอๆกับเมื่อกี้เลยครับ
ก็ประมาณเนี้ยนะสี่สิบ
ใช่ ใช่บวกลบนิดหน่อย
โหดูดิ
ครับ ผมพยายามวางงานให้มันเข้ากับสรีระผู้หญิงนะครับ อันนี้ผู้หญิงนี่ผมจะมีลูกค้าผู้หญิงน้อยมากแต่ว่าการวางงานผมผมต้องการไม่ไม่ผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่อยากใส่พัดเข้าไปอะอยากให้มันปล่อยจบอย่างเงี้ยครับ
อืม ดอกพวกเนี้ย คุณแม่งมีความเป็นชิเกะสูงมากเลยนะ
<laughs> มันก็ยังสลัดไม่หลุดนะยังติดติดอยู่
เออ เนี่ย ผมชอบมากเลยนะ กับการที่เอา
ลายด้วยด้วยลายเส้นด้วยครับมันมันนีโอเลยนะ
ใช่ ด้วยลายเส้นแล้วผมชอบแบบผมผมผมช่วงหลังอ่ะ
ลายเส้น
ผมจะว้าวแบบงานที่แบบสมมติว่าเป็นงาน traditional นะ
ครับ
สไตล์ traditional แต่ว่าเขาไปตัดขอบให้เป็นสีทองอ่ะ มันโอ้โหแม่ง
อ๋อใช่ใช่
สวยมาก
อันนี้เพิ่งเสร็จไปไม่นานนี้เองครับไม่กี่วันนี้เอง
อ่าอ่า อันนี้ก็คุณก็จะมาโทนโทนแบบว่า traditional ละ
ใช่ครับคุมคุมสีแล้วก็เรื่องเส้นอะไรผม
คุมโทน อืมอืม
อันนี้มาผมคิดว่า traditional แล้วชิ้นนี้
ลูกค้าเขารู้จักคุณได้ไงวะ
ก็ส่วนใหญ่จากใน
ส่วนใหญ่แล้ว
ไอ จี แล้วก็ในเฟซครับ แล้วก็บอกต่อกันจาก
มันมีอยู่งานชิ้นหนึ่งใช่ไหมที่ลูกค้ามาหาสักกับคุณทั้งคู่แต่ข้างหนึ่งอ่ะเอา neo อีกข้างหนึ่งเอานี่อ่า traditional ไหนโชว์โชว์ภาพนั้นหน่อยครับ
ครับ เป็น traditional ใช่ครับ ชิ้นนี้
เออ
คือลูกค้าเองเขาชอบเขาชอบ traditional เขาก็บิวผมให้ทำ traditional นะฮะ
ข้างไหน traditional
ข้างนี้ครับ แต่ข้างนี้เป็น
โอเค
neo
อ่า
ผมก็คุมสีให้มันใกล้เคียงกันได้
อืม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 
พยายามพยายามให้มันใกล้เคียงกัน แต่เฉดสีที่ใช้กับ neo นี่มันจะเป็นทางซอมบี้อะไรพวกนี้ครับ
ใช่ใช่
ฮะจะคล้ายๆซอมบี้
เออ อันนี้คุณก็ยังยังยังมา neo อยู่นะก็ยังอินอินอินอยู่
อันนี้ผมก็
neo
พยายามจะให้เหมือน <laughs> พยายามเท่าที่เข้าใจในตอนนั้นนะครับ
เออ
ผมยังไม่ได้ทำ traditional เลยตอนนั้นนะ
อืมอืม
แต่เขาก็โอเคนะเขาก็ชอบ <laughs> ชิ้นต่อไป
อ่าโอเคโอ
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็ยังยังไม่เสร็จ
้
ชิ้นนี้จะเป็นงานเงาครับ
อ
คืองานืเงาล้วนผมจะมีน้อยมากเลย
ม
ส่วนใหญ่จะเป็นสี ก็จะอันนี้จะเป็นชิ้นหนึ่งที่
เออ
ตอนวางงานผมเหนื่อยมากเลย <laughs> สองวันติดเหนื่อยมากเลยจำได้
อื ม
เพราะว่าเส้นทุกเส้นคือเส้นใหญ่หมดเลย แล้วก็
เออ
คือทำงานไปสักไปนานๆมันมันมันปวดข้อมือ
อืม
มันก็มีความล้าสองวันติด
ล่าสุดที่ผมเพิ่งไปโดนสักมากับออโต้สัก traditional นี่แหละเดี๋ยวไม่รู้นะว่าจะเห็นคลิปนี้ก่อนหรือว่าเห็นคลิปที่ผมไปสักมาก่อนที่เป็น time lapse เนี่ยออโต้ ใช้เดินเส้นด้วยเครื่องคอยแล้วแรงเงาเนี่ยใช้โรตารี่คุณใช้เครื่องอะไร
ใช้เครื่องคอยเหมือนกันครับ
เป็นการลงเส้น
ใช่ครับ
ใช้คอยลงเส้นแล้ว
เป็นหลักเลยครับ
และแรงเงาคุณก็
ก็เป็นโรตารี่ได้ครับ
แล้วก็เขามีเครื่องไฮบริดด้วยนะ
ใช่ครับใช่
เครื่องไฮบริดเป็นไงฮะ
อ่า
ไหนขอขอขอชมหน่อย
เป็นเป็นเครื่องในฝันเหมือนกันนะ ที่ช่าง ช่าง เอ่อที่ดังๆเขาใช้กัน <laughs> ผมก็ใช้ตามเขาครับ
เดี๋ยวกันนะนี่คือเครื่องไฮบริดเครื่องไฮบริดเนี่ยมันต่างกับคอยมันต่างกับไอตัวโรตารี่ยังไงอ่ะ
มันผสมกันนะครับ เอ่อกลไกมันจะเป็นเนี่ยครับ มันจะเหมือนโรตารี่ แต่มันก็มีใบตีเหมือนเครื่องคอยด้วย ผสมกัน
แล้วเข็ม ต้องทำเองไหมหรือว่า
เข็มเครื่องเครื่องเอ่อเครื่องอันนี้ใช้ได้เข็มทั้งสองใช้เข็มได้ทั้งสองแบบ
อ๋อเอ๊ะทำไมผมไม่
เป็น เป็นแบบเข็มก้านก็ได้ หรือเป็นแบบว่า cartridge ก็ได้ แต่ว่าเครื่องตัวนี้เหมาะกับการลงเส้นมากที่สุดครับ เพราะว่าด้วยแรงแล้วก็
อืม
speed มันถึงครับ คือเส้นนี้ลากลากทีเดียวควรจะแบบคือติดชัดไปเลยให้เส้นอิ่มไปเลยครับ
ตอนนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องการทำงานเดี๋ยวนี้เอารูปนี้เป็นหลักแล้วกันตอนนั้นโจทย์ลูกค้าเป็นเป็นอะไรครับ
อันนี้ ชิ้นนี้ลูกค้าออกแบบไว้สำหรับเต็มแขนวางเต็มแขน
วางเต็มแขน
ใช่ใช่
และโจทย์ของเขาคือเขาอยากได้เสือ
ใช่ครับเขาก็มีส่งภาพมาให้ดูเป็นไกด์บ้างนะว่าเขาชอบ action ประมาณนี้
เออ โอเค
แต่ว่าเสือผมวาดออกวาดมาเองหมด
เวลาคุณดีไซน์งานนี้เนี่ยก่อนที่คุณจะสักบนตัวลูกค้าเนี่ยสีเสือหรือว่าเงาเงามาอย่างหรือมาแค่เส้นอย่างเดียวก่อน
คือคิดคิดเรื่อง action ของเสือได้แล้วอ่ะคือวางเต็มแขนผมก็จินตนาการตามว่าเสือ action นี้วางวางแล้วมันหัวมันจะต้องอยู่ตรงนี้
อ่า
ตำแหน่งของศอกตำแหน่งของท่อนล่างควรจะโชว์อะไรเวลาหัน
ครับอ๋ออ่า
หันรอบทิศทางผมว่ามันยากนะมันเป็นทรงกระบอกอะครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แบบนี้จะใช้เวลาคิดโหค่อนข้างนานเลยครับ
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเสือตัวเนี้ยไปอยู่แขนของผมกับแขนของคุณ รูปมันจะออกมาไม่เหมือนกันเลยนะ
กับแขนผมก็คงเสือตัวเล็กมากเป็นเป็นแมว
เออทีนี้ก็แปลว่าคุณก็ต้องก็ต้องเรียกมาเจอลูกค้าก่อน แล้วแล้ววางวางลายหรือไงฮะ
อ่าลูก ให้ลูกค้าถ่ายรูปตรงๆมาก็ดูออกแล้วเพราะสัดส่วนคนเรามันก็คล้ายๆกันอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
แล้วผมก็จะใช้แบบแบบจริงของของแขนเนี่ยเอามาวาด
อ่าเข้าใจละเช่นเดียวกันหลังก็เหมือนกันถูกต้องไหม
ใช่ กะเอาครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องเดินทางมาบางทีมันอยู่ไกลด้วยครับ
หลังก็เหมือนกันคุณก็จะให้ลูกค้าถ่ายรูปหลังอกเอิกทุกอย่างทุกส่วนถ่ายรูปมาปุ๊บแล้วคุณก็จะเอาลายเนี่ยมาวาง
ให้ ให้ถ่ายรูปใช่ ใช่ วาดใน iPad ก่อนวาดเส้นทั้งหมดเนี่ยจบที่ iPad ก่อน
อ่า
แล้วผมก็เอาเส้นมาลงที่กระดาษอีกที
โอเคนี่คือ step การทำงานของคุณเลย
ใช่ใช่
นี่เรามาคุยเรื่องนี้ผมว่าคุณแม่งเป็นคนโชคดีมากเลยนะที่ได้ทำงานที่ตัวเองถนัดจริงๆอ่ะ
ผม แรกๆมันก็ไม่ได้นะพี่ผมก็ไม่ได้อินด้วยก็มีก็แกว่งไปแกว่งมา
ครับ
แต่พอมาตรงนี้แล้วมันรูปแบบมันชัดเจนพยายามสร้างงานให้ลูกค้าเชื่อใจได้อะคือเหมือนเราเราสร้างงานในอัลบั้มให้เขาเห็นก่อนให้เห็นภาพก่อนให้เขาเชื่อใจเรา
อืม ครับ คือด้วยประสบการณ์ด้วยผลงานที่เขาทำมาคนเห็นเข้ามามาดูผลงานคุณมาดู portfolio คุณก็ไม่มีคำถามแล้วล่ะสไตล์ที่เขาอยากได้มันตรงกับสไตล์ที่คุณทำไหม
ผมปูทางมาประมาณสี่ห้าปีแล้วนะครับ กว่าจะได้ตรงนี้มา
อืม ครับครับ
ที่แบบลูกค้าตามใจอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
มันมันต้องมันต้องใช้ความอดทนมากเลยที่จะสร้างงานชิ้นนึงออกมาได้
ครับ ที่ผมบอกให้คุณ inbox มาถามเขาว่าผมบอกก็เลยว่าราคาเนี่ยแม่งโอเคมากแม่งโอเคเลยกับสไตล์งานที่มันออกมาเนี่ยคุณจะชาร์จแพงกว่านี้ก็ได้นะคุณแม่งเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วที่คนจะต้องแบบเอออยากได้งาน Japanese เป็น bodysuit เนี่ยก็ต้องมาสักกับคุณน่ะคุณก็สามารถที่จะคิดแพงกว่านี้ก็ได้นะ
มันมันก็ได้ผมเคยลองแล้วแต่ผมผมรู้สึกอึดอัดทำไปแล้วผมต้องเร่ง speed ช่วยลูกค้าผมกลัวจะจ่ายลูกค้าจะจ่ายแพงเกินไป <laughs> ผมอึดอัดมากเลยผมผมลองทำได้ประมาณชิ้นสองชิ้นแค่นั้นแล้วผมก็กลับมาราคาเดิมนี่แหละพอดีตัวผมแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วพอพอมันแพงขึ้นคุณก็ต้องมีความรู้สึกว่าภายในหนึ่งชั่วโมงคุณต้องทำให้คุ้มค่าให้กับลูกค้ามากที่สุด
ใช่ใช่
แต่พอคุณ
ผมก็ต้อง speed ช่วยงานผมหยาบผมไม่โอเค
โอเคเอาอยากก็รู้เท่าไหร่ใช่ไหม inbox มาถามนะผมว่าตามมารยาทแล้วผมพูดคุยกับเขาแล้วเห็นงานเขาขนาดนี้เนี่ยอยากให้คนที่สนใจจริงๆเนี่ย inbox มาคุยกับเขาแล้วก็อย่าลืมนะหนึ่งปีนะไม่ใช่ว่าเขาทำงานช้าหรืออะไรก็ก็ก็ค่อยๆทำด้วยนะงานประณีตอ่ะ
สักสักอะไม่ไม่ได้ช้ามากครับแต่ออกแบบช้า
เออ แต่ออกแบบช้าหนึ่งปีที่สะสมนี่พวกนี้คืองาน paint ของออสหมดเลยที่สักบนตัวลูกค้าที่เราดีไซน์มานี่มีงานปะครับ มีมังกรโอ้ย
สวยมาก
สวยมาก
อันนี้หนึ่งปี สะสมมาใช่เพิ่งเริ่มได้หนึ่งปี
ที่สะสมมาเนี่ยนะ โอ้
ก็เดือนละชิ้นสองชิ้นสะสมมา
แล้วพวกนี้สักบนตัวลูกค้าหมดแล้ว
บางงานก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้สักเลยด้วยครับเพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ติดต่อมาแบบเสร็จแล้วแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ
อ๋อ
ก็เลยเก็บไว้ให้ลูกค้าอยู่
นี่ผมชอบรูปนี้
ไว้วันที่เขาพร้อม
ชอบรูปเดียวกันอีก
เดี๋ยวรบกวนอาจจะปริ้นมาเพราะตอนนี้คุณคุณแพนว่าใครที่คุณสักไปด้วยคุณก็จะปริ้น
ปริ้นให้เขาเลยครับเป็นที่ระลึกครับ
ให้เขา ขอพี่ระลึกสักรูปได้ไหมรูปนี้
ได้ครับยินดีครับพี่ปอ
เดี๋ยวพี่เอาไปติดที่ออฟฟิศ
<laughs> ขอบคุณครับได้ครับ
นี่ โอ้โหสวยว่ะ นี่
เคยคาบุกิสวย
ก็ผมพยายามคุมโทนสีอยู่ครับให้มันมีความเป็น traditional อันนี้งานเต็มหลัง
อืมอืม สุดยอด อืม
แต่ผมผมชอบมังกรอย่างนี้นะพี่
ใช่ใช่องค์กรอย่างนี้แม่ง
ว่าหลังผมบอกกับ
มังกรมันสวยตรงจังหวะโชว์ท้องครับ
ผมชอบไปกบตัวนี้
กบซามูไรอันนี้เป็นโจทย์ของลูกค้าต้องการนะครับ
อืม แล้วที่มานี่คือเขา request มาว่าไงฮะ
เขาก็แค่บอกว่าอยากได้คางคกแค่นั้นนะครับแล้ว
แล้วคุณก็จัดที่เหลือให้
ผมก็ใส่ เป็นซามูไรไปเลยแล้วก็มีงู
อ๋อเขาอยากได้คางคกแล้วคุณก็ไปใส่ชุดซามูไรให้เขาเลยเหรอเจ๋งว่ะ
ใช่ใช่ผมว่ามันเท่ดี
เออสวยเลย
<laughs> แล้วก็งูด้วย
นี่ก็เท่รูปนี้ก็เท่มากเลยอ่ะ อืม
อันนี้งานเต็มหลัง ตอนนี้ยังไม่ได้วางเส้นเลยครับรอลูกค้านัดคิวครับ
อืม โอ้
อันนี้เป็นงานที่ยังไม่ได้ลงสี
อ่า
ชิ้นใหม่ล่าสุด
นี่เวอร์ชัน draft
โอเคสวยมากเลยออส เยี่ยมยอดเลยเนี่ย
สักลายดิ
ปะล่ะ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 อยู่ดีมาสักได้ไงอ่ะ
ผมมีพื้นฐานจากการวาดการ์ตูนสมัยตอนเด็กครับผมวาดการ์ตูนญี่ปุ่นมา
ก็ อ๋อเหรอ
ก็เหมือนเด็กทั่วไปที่ชอบการ์ตูนนะแล้วแต่ผมก็วาดฝึกวาดตามนะครับ
การ์ตูนเช่นการ์ตูนมี
อย่าง
character ไหนบ้าง
เรื่องแรกที่ผมฝึกก็จะเป็นสึบาสะดราก้อนบอล
อ๋อ
นี่ดราก้อนบอลนี่คือแบบข้างสุดแล้ว
ก็คือมามาแบบอนิเมะแล้วแบบ
<laughs> ใช่ใช่ผม ผมได้
ไม่ใช่โดเรมอนใช่ไหมพี่พี่จะวาดโดเรมอน
โดเรมอน โดเรมอนวาดยากนะพี่ <laughs> วาดไม่ได้เลยยากมากเคยลองแล้วแบบโหเบี้ยว
<laughs> แล้วไปเรียนเรื่องศิลปะมาป่ะเทคนิคการวาดรูป
ไม่ได้เรียนผมจบแค่มต้น
จบแค่มต้น
ใช่ครับ
แล้วกว่าจะเริ่มมาสักเนี่ยตอนนั้นน่ะอายุเท่าไหร่
สามสิบแล้วครับ
แล้วช่วงนั้นคุณไปทำอะไรวะ
ผมก็ทำ
จากมต้นจนอายุสามสิบเนี่ย
ผมก็ทำมาหลายอย่างนะพี่มันก็ไม่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
เช่น
เพ้นเล็บผมก็เคยนะเพ้น
เพ้นเล็บ
ก่อนหน้านี้ผมก่อนหน้าจะเป็นช่างสักเลยอะ
อืม
ผมเพ้นเล็บกับเพ้นตัวมาเพ้นตัวเฮนน่า
อ๋อ body paint เงี้ยเหรอ
body paint แล้วผมก็ผมทำอยู่สองอย่างเนี้ยผมรู้สึกว่าผมหมดไฟแล้วอะ
เออ
ผมผมทำมาห้าหกปีแล้วพี่ผมชีวิตผมยังไม่ดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าสักเนี่ยมันเป็นความหวังของผมแล้ว
เออ
เพราะว่าผมสามสิบแล้วนะผมอยากสร้างตัวแล้วอ่ะปัจจุบันนี้ผมก็แค่โฟกัสกับงาน
เออ
traditional ให้มันชัดขึ้นเรื่อยๆครับมันมีมาตรฐานเทียบเท่ากับงานสากลที่ผมศึกษาอยู่ใน ไอ จี ครับผมก็อยากให้ได้มาตรฐานของเขาครับ
อ่า อืมเคยคิดว่าอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศไหม
ไม่คิดเลย
เพราะว่า
ผมชอบทำงานในที่ของผมแบบนี้ครับผมรู้สึกว่าผมเคยชินผมทำฝึกอย่างนี้มาตั้งแต่แรกด้วย
อืม คุณเชื่อแบบว่าผมมานั่งคุยกับคุณเนี่ยอยากจะคุยเรื่องผลงานคุณเพราะงานคุณแม่งเจ๋งจริงๆออสเลยลืมถามไปเลยว่าสักมั้งเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไอตัวมีรอยสักวะเนี่ย
จริงๆลูกค้าก็ชอบถามผมนะมาเห็นแล้วพี่มีรอยสักบ้างเปล่า
เพราะคุณเนี่ยเหมือนทุกอย่างเลยนะยกเว้นช่างสัก
<laughs> คือผมออกไปข้างนอกไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นช่าง <laughs> ผมผมก็ชอบ
เออมีมีรอยปะ
moment นะพี่นี้นะพี่ <laughs> ไม่มีใครรู้จัก
เดี๋ยวกันนะผมเดี๋ยวนี้ช่างเมืองนอกเนี่ยไอเอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นทุกคนแม่งสักท่วมเลย
ผมไม่ซีเรียสนะพี่เรื่องลุคอะผมจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ซีเรียส
สรุปในตัวนี้มีรอยสักปะ
มีครับ
ตรงไหนวะ
<laughs>
โอ้โห นี่ตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ก่อนผมเป็นช่างสักด้วยครับ
อันนี้คุณออกแบบเอง
ช่วงช่วงว่างงานครับมีมังกรผอมๆ <laughs> ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยักษ์
เออ เป็นลายเดียวที่มีเลย
ใช่ใช่
เออพูดถึงเรื่องพวกนี้นะสมัยก่อนเนี่ยเราแม่งก็เน้นนะไม่รู้นะผมเป็นคนเสพงานผมก็เน้นอะไรที่แบบเอา detail แม่งจัดๆเยอะ
ใช่ใช่คิดว่า detail เยอะมันสวยครับจริงๆไม่ไม่เสมอไปครับผมว่าความพอดีอ่ะ
ๆเออจริงไม่ใช่นะ เนอะ ใช่
ดีกว่าสวยกว่ามองระยะไกลๆรู้
คือ รูปอ่ะ มันต้องดูระยะไกลแล้วแม่งรู้ว่าคือรูปอะไรอืม
ใช่เผื่อ ผมจะวางงานเผื่อแล้วมองระยะไกลด้วย
เออ
ชิ้นก็ใหญ่ๆเลยอยู่ปากซอยยังรู้เลยว่าเป็นปลาคาร์ฟเลยปลาคาร์ฟตัวใหญ่
<laughs> สักไหนดีคลิปนี้ผมบอกก็เลยว่าผมมาเห็นงานของคุณแล้วผมติดตามงานคุณมานานมากเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะติดต่อมาสักไหนดีคลิปนี้ผมบอกก็เลยว่าสไตล์ Japanese Traditional ถ้าคุณพร้อมกำลังทรัพย์พร้อมกับงานชิ้นใหญ่ คนนี้ อันดับต้นๆของประเทศแน่นอนขอบคุณมากครับออส
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดครับ